สวัสดีครับอาม่าอะไรครับเนี่ย
นี่คือปลากระพงค่ะ
โอ้วันนี้เราเอามาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลากระพง
โอ้ บังไว้เรียบร้อยเลยนี่
บังแล้วเรียบร้อย
โอ้อยู่นี่
วันนี้ปลากระพง เขาเรียกปลากระพงมะนาว
อ่ะไม่ใช่ปลากระพงนึ่งมะนาวเหรอฮะ
อ่ะปลากระพง
จะใช้นึ่งหรือใช้ต้มครับ
เขาเรียกว่า ปลากระพง
นึ่งมะนาว
เขาบอกนึ่งมะนาวแต่เราว่าต้มมะนาวมากกว่า
อ๋อเรียกได้เหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการต้มนะฮะ การต้มการนึ่งก็คล้ายๆกันครับ
ใช่ นึ่งก็คือนึ่งปลาทั้งตัว แล้วก็ เอาผักชีรากผักชีก่อน
เพราะว่าทำให้หอมๆใช่ไหมฮะตอนนี้ก็หอมแล้วนะฮะ
หอมมาก วันนี้เราทำกับข้าวง่ายๆ
โอ้ง่ายๆของอาม่านี่ยากๆของใครบางคนนะครับ ง่ายๆก็คือไข่เจียวฮะสำหรับ ทั่วๆไปครับง่ายดี แต่อันนี้เราต้องการความสะอาดนะครับภัตตาคาร ปลากระพงนึ่งมะนาวนี่เป็นอาหารของ ใครครับอาม่า
ของ รู้สึกว่าของไทยนะ
ครับ5คุณประโยชน์จากปลากระพงนะครับบำรุงกระดูกปลากระพงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุฟอสฟอรัสนะครับซึ่งมีคุณสมบัติช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงลดความเสี่ยงจากการเป็นกระดูกพรุนนะครับนอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมสุขภาพเหงือกและฟันอีกด้วยนะครับปรับสมดุลระบบการย่อยอาหารนะครับปลากระพงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามิน B3 นะครับและวิตามิน B2 นะครับมีส่วนสำคัญในการเผาผลาญพลังงานช่วยบรรเทาอาการท้องผูกปรับสมดุล อาหารย่อยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับบำรุงสุขภาพสมอง ธาตุฟอสฟอรัสในปลากระพงนะครับมีคุณสมบัติในการบำรุงสมองและพัฒนาความจำนะครับเสริมสร้าง สติปัญญานะครับช่วยลดความเสี่ยง ต่อการเกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับและโรคอัลไซเมอร์นั่นเองนะครับเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะครับปลากระพงนั้นยังมีส่วน เสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆนะครับ รักษาโรคเบาหวานก็ได้นะครับปลากระพง อุดมไปด้วยวิตามิน B3 นะครับช่วยรักษาโรคเบาหวานและระดับน้ำตาลในเลือดนะครับนอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยควบคุม ฮีโมโกลบินนะครับ A1C นะครับ ในผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับข้อควรระวังในการรับประทานนะครับควรรับประทานปลากระพงในปริมาณที่เหมาะสมนะครับหากมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยนะครับควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทานนะครับ อ๋อของไทยเหรอฮะ ไม่ใช่ของคนจีนนะครับ
ของไทยมากกว่า
เห็นเวลามีโต๊ะจีนแล้วเขาชอบเสิร์ฟในโต๊ะจีนนะครับ
อ๋ออย่างนั้นนะแล้วแต่เจ้าภาพมั้งนะ
อ๋อ
เจ้าภาพเลือก
แต่เจ้าภาพใช่ไหมฮะ แล้วภัตตาคารจีนนี่มีไหมฮะปลากระพงนึ่งมะนาวเนี่ย
แล้วแต่เจ้าภาพอ่ะเจ้าภาพขอเขา ก็ต้องทำให้อ่ะ
เป็นของคนไทย
รสจัดจ้าน อาหาร วันนี้มันเป็นซีฟู้ดอ่ะมันจัดจ้านมันเผ็ดเปรี้ยว เค็มหวานนิด
ครบรสเลยว่างั้นเถอะ
ๆใช่
โอ้โห ใช้กระเทียมเยอะขนาดนี้เหรอครับ
ใช่
ทำไมต้องใช้กระเทียมเยอะขนาดนี้เพื่ออะไรฮะ เพื่อความอร่อยใช่ไหมครับ
ปลากระพง เราใส่น้ำแล้วเราก็ต้องทำอย่างเนี้ยแล้วก็
นี่มี
เราจะ
เตรียมผักชีด้วยนะครับ
มีมะนาว
มีมะนาวเป็นหลักนะครับ อันนี้เนื้อปลานี่ก็ เวลาหั่นนี่ก็ต้องใช้ ให้ มีดค่อนข้างคมนะครับท่านผู้ชม คมระดับเชฟนะครับ เห็นไหมครับ ระดับเชฟเลย ปลานี่ก็ต้องสดนะครับ สดใหม่ สะอาดแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้ดูเนื้อปลานี่โหสดใหม่มาก
ปลานึ่งมะนาวไม่สดกินไม่ได้นะคะ
โอ้โหสีนี่เป็นสีรุ้งเลยนะครับ สวยมากๆเลยเนื้อปลาแพงไหมครับตัวนี้
100 กว่าบาท
โอ้100 กว่าบาท อาม่าเขาใช้ประมาณครึ่งตัวนะครับ ครึ่งตัว นี่ก็คือผักชีนะครับผักชีไทยนะครับผักชีไทยจะหอมกว่าผักชีจีนนะครับ ผักชีไทยก็จะต้นเล็กๆ ผักชีจีนก็จะต้นใหญ่ๆใช่ไหมครับ แต่ว่ามีกลิ่นไม่ค่อยหอมนะเท่าผักชีไทย
อันนี้มะนาวเราคั้นเอาไว้แล้ว
โอ้โห
ใส่เยอะหน่อย
เอาเลยฮะ ทำเองจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ ใส่น้ำมะนาวแล้วใส่อะไรครับพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
ใส่เยอะๆเลยครับผมชอบเผ็ดๆ
อ๋อไม่ต้องสั่งอ่ะก็ต้องใส่เยอะอยู่แล้ว
เมื่อก่อนกินเผ็ดไม่เก่งนะฮะอยู่กับอาม่านี่ เก่งเลยครับ ใส่อย่างเงี้ยฮะเป็นกำๆเนี้ยฮะ พริกขี้หนูเดี๋ยวนี้ก็ไม่เผ็ดนะครับท่านผู้ชม
ใช่
แปลกมาก
กลายเหมือนคล้ายๆกลายพันธุ์อ่ะเนาะ
กลายพันธุ์ เอาพันธุ์อะไรมาใส่ไม่รู้พันธุ์จีนแน่ๆเลย โทษเมืองจีนอีกแล้ว ก็เหมือนกับคล้ายๆอะไรนะ พริกขี้หนูก๊อปปี้ครับพริกขี้หนูก๊อปปี้ เพราะทุกอย่างพี่จีนก็ก๊อปหมด ก็เลยไม่เผ็ด
สงสัย
ก๊อปไม่เหมือน
มันอยู่กับไอ้อะไรนะ
ก๊อปไม่เหมือน
ไอ้แมลงสงสัยมันอยู่กับแมลงอ่ะนะมัน เกสรอ่ะเกี่ยวกับเกสรอ่ะเนาะ
อ๋อเหรอครับ เป็นไปได้เนาะ ก็เลยกลายพันธุ์ พริกขี้หนูสวนตอนนี้ขีดเท่าไหร่ก็ไม่รู้20 บาทได้ไหมฮะ
เนี่ยถาดเนี่ย20 บาท
โอ้โหเยอะนะ
สั่งแม่ค้ามาส่ง
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็
ถูกหรือแพงนะครับก็คอมเมนต์มาดูนะครับราคาพริกขี้หนูสวนนะครับ เนี่ยฮะถ้วย เนี่ยฮะถ้วยเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณ20 บาท ก็ประมาณ2 ขีดได้นะครับ พริกขี้หนูสวน เล็กๆเห็นไหมเล็กๆเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แล้วดูปริมาณที่ อาม่าใส่นะครับโอ้โหนี่ ประมาณนี้เลย ไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดเลย อันนี้ก็คือเนื้อปลา เดี๋ยวลองไปดูวิธีการทำกันนะครับ
อันนี้น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าเทน้ำเปล่าลงไป
อันนี้ใส่น้ำปลา
น้ำปลาลงไป
เอาน้ำปลาแท้นะคะ
ใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรครับเนี่ย อ๋อพรพิมล
ทางด่วนมีขาย ใช่ไหม
ใช่ทางด่วนมีขายรู้สึกว่าจะขึ้นราคานะครับ จะเป็นสปอนเซอร์ช่องอาม่าก็ได้นะครับ
ใส่ชูรสนิดนึง
เข้าได้เลย
กะเอาค่ะ
ผงนัวผงนัว อายิโมโตะ อาโมมิไหมอาโมมิ ต้องใช้ไฟเดือดใช่ไหมฮะ
ใช่น้ำต้องเดือดเดือด
น้ำเดือดเดือดอันนี้เราไม่ได้นึ่งนะฮะเราต้มเลย เราไม่ได้นึ่งนะฮะต้มเลย เพราะว่ามันจะได้สุกเร็วใช่ไหมครับ สุกทั่วถึง ใส่แล้ว
พอน้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปซีกหนึ่งเลย
เอาละครับเหมือนกับปลาเบลงไปว่ายน้ำในนั้น ลมค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึงเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะฮะก็ ต้มในน้ำเดือดนะครับ
เดือดเดือดหรือยัง
กำลังจะเริ่มเดือดครับ แล้วไงต่อครับอันนี้
ทำไมหนูไม่เปิดประตู
ลมแรงมากเลยครับ
มาเห็นใบไม้กระดิกเลย
เดี๋ยวนะฮะลมแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ไม่เงี้ย จะได้สว่างสว่างหน่อย
อันนี้เราก็ถ่ายทำเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงลม พัดวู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 นะครับ ในทีวี อันนี้คือน้ำต้องเดือดนะครับ นี่น้ำเดือดอยู่นะครับท่านผู้ชม ปลาจะสุกเร็วมาก สำหรับคนที่ต้องการเร็วนะครับไม่ต้องการที่จะเสียเวลานึ่งนะฮะ ก็เอามาต้มอย่างนี้ครับ แป๊บเดียว สุกเลย
เรียกปลามะนาวนะ
ก็เรียกว่าปลามะนาว
ปลานึ่งมะนาว เขาบอกปลานึ่งมะนาวแต่
จริงๆแล้วเอาไปต้ม
ต้มเห็นชัดๆ
อ๋อ นี่คือเคล็ดลับ ว่าไม่ได้นึ่งนะฮะต้มใช้ต้มเอา แล้วทำไงต่อครับอันนี้
อันนี้คือ รากผักชีกระเทียม
น้ำยำ ก็เรียกว่าน้ำยำได้ไหมฮะน้ำยำ
ไม่ใช่เลยเพราะน้ำปลาเราใส่ในนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็คือมะนาว นี่มะนาว
มะนาวพริก
กับพริกขี้หนู กระเทียมหลังจากปลาเสร็จ รู้สึกว่าปลามันสุกเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่เลย
โอ้เล่นอย่างนี้เลย
แล้วก็เทใส่เลย
แค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จละ
เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ก็รับประทานได้อะ
ก็เรียกว่าปลามะนาว จะเรียกว่าปลานึ่งมะนาวได้ไง
เหมือนกับปลานึ่งมะนาว ที่เราไปกินตามร้านอ่ะเขาบอก
ตามร้านอาหาร
ปลานึ่งมะนาวแต่เราว่าเหมือนปลาต้มมะนาวมากกว่านะ
น่าจะเป็นปลาต้มมะนาวมากกว่า เนี่ยดูสิ สีสันสด น่ารับประทานอย่างยิ่ง เรื่องรสชาติเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับเอาเรื่องสีสันก่อน เป็นอันดับแรก
หอมมากเลยอ่ะ
หอม
กลิ่นรากผักชี
รากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูแซ่บๆนะครับท่านผู้ชม เหมือนอยู่ที่หาดบางแสนเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงลม ฟูฟูฟูอยู่นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้เหลือน้ำนิดนึง ผักชีโรยหน้านิดนึง เป็นไงครับเหมือนยังครับ ปลากระพงนึ่งมะนาว อย่างนี้ก็ได้ที่เรียกว่าปลากระพงต้มมะนาว มากกว่าเนาะ มากกว่าที่จะเรียกปลากระพงนึ่งมะนาวแต่เขาเรียกกันอย่างนี้ครับเมื่อก่อนนี้เขาใช้นึ่งไง แต่อาจจะไม่สุกไงหรือไม่ก็อาจจะช้านะก็ได้นะครับในภัตตาคารนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังในการถ่ายทำเพราะว่า เราไม่เคยได้ไปในหลังครัวของพวกเชฟอะไรพวกนี้เนาะ
อย่างนี้ต้องลองชิมดูเนาะ ว่า ถ้าสมมติมันไม่เค็มใช่ไหมฮะเราก็สามารถจะเติมน้ำปลาลงไปได้
แล้วรสชาติล่ะ เป็นไงฮะ
จัดจ้านค่ะ
จัดจ้านเลย อันนี้ต้องทานกับข้าวนะครับ
ยูทูบเบอร์ลองชิมดูดิ
เดี๋ยวต้องลองทานกับข้าวนะผมว่า
แซ่บมาก
ว่ารสชาติมันเป็นไงโอ้แต่ดูสีสันดิ สวยสด มากเลยนะครับ ก็เหมือนกับที่เราไปสั่งตามร้านอาหารก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนไหมครับท่านผู้ชม เปรียบเทียบให้ดู เอาละครับทีนี้เราลองมาชิมรสชาติของ
ปลา
นี่ก่อนน้ำซุปก่อนว่าน้ำซุปมันเป็นยังไง
โอ้โห
เนี่ยเราต้องชิมถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหดูอย่างมะนาวเลยอ่ะ เหมือนน้ำจิ้มเลยอ่ะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เรามาดูเรื่องเนื้อปลา ว่าเรากินเราก็ต้องกินอย่างนี้ กระเทียม มีกระเทียมมีพริก นะครับเอาให้ครบ สีสันของปลานี่สดมากท่านผู้ชมดู ปลานี่สดต้องสดๆนะครับถึงจะเอาไปทำเป็น ปลานึ่งมะนาวได้
เป็นไงมั่งคะ
จัดจ้านมาก
อร่อยไหมคะ จากง่วงง่วงตาสว่างเลย
จะ ใช่ตาสว่างเลย ผักชีหอมมาก
นี่ปลากระพงตัวนี้นะคะเราซื้อมาจากแมคโครนะคะ สดมาก
ท่านผู้ชมดู เห็นไหมครับ
เนื้อปลามันจะ ใสขาวจั๊วะเลย แต่ถ้าหากไม่สดเอามาทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเนี่ย
ใช่
เนื้อปลาขาวจั๊วะเลย
ดูนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม
เนื้อปลาจะขาวจั๊วะเลย
แต่ผมนี่แบบกินลูกโดดเข้าไปนี่
<laughs> โดดเลยใช่ไหมครับ
อย่างนี้เลย
ถ้าจะเพื่อนๆจะไปทำปลากระพง นึ่งมะนาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะต้อง ไปดูที่แมคโครแล้วก็ต้องใช้มือกด ถ้ากดแล้วมันกดไม่ลงอย่างนั้นน่ะสดแต่ถ้ากดแล้วมันบุ๋มลงไปแล้วไม่ขึ้นน่ะ ให้เลือกตัวใหม่นะคะ จากประสบการณ์ที่เราขายปลามานะคะ ปลาสดอะเรากดแล้ว มันจะแข็งแข็งแต่ถ้ากดลงไปแล้วปรากฏว่ายุบลงไปอ่ะ เพื่อนๆไม่ต้องซื้อเลย
หลายวันแล้ว
อันนี้ซื้อมาจากแมคโครมันสดค่ะ
ครับแล้ววิธีการดูปลาสดนะครับเหงือกของปลาก็จะเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับเมื่อจับได้ครั้งแรกเหงือกจะมีสีแดงสดแต่จะค่อยๆเข้มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับดังนั้นยิ่งเหงือกมีสีสันสดใสปลาก็จะยิ่งสดมากขึ้นเช่นเดียวกันกับเนื้อปลานะครับเหงือกควรจะดูรู้สึกสะอาดและเย็นไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมสนใจในเกี่ยวกับการดูแบบไม่มีโฆษณานะครับก็สามารถที่จะสมัครเป็น YouTube Platinum ได้นะครับแล้วก็หรือจะซื้อสินค้าที่มีราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะครับได้จากแอป Shopee นะครับแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับสำหรับให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อสินค้านะครับแล้วก็หากสินค้าไม่ตรงปกนะครับเรายินดีที่จะสามารถคืนสินค้าได้นะครับ
ใช่ แบบนี้เลยใช่ สดๆแบบนี้เลย ดูดิ
หวานเนื้อปลาหวานมาก
สดๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากอะไรท่านผู้ชมไหมครับ
เราจะมีคลิปต่อไป นะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาม่าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MeehChanel 1ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ ผม ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับว่าอาม่าเขาจะมีคลิปอะไรใหม่ๆแล้วก็มีเมนูอะไรใหม่ๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ ในการประกอบอาชีพหรือว่าเอาไปทำในบ้านก็ได้นะครับหรือทำขายก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
กินก่อนนะ
โอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมไม่จัดการให้ท่านผู้ชมเองนะครับ สุดยอดเลย โอ้เผ็ดจริงๆเลยโอ้ยเดี๋ยวต้องไป หาน้ำซะหน่อยละ